สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชูสิทธิ์ฟาร์มครับผม วันนี้ครับจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเลี้ยงกบในกระชังนะครับผม นี่ครับเป็นกบ พันธุ์นะครับ ผมเลี้ยงในกระชังให้กินอาหารเม็ดนะครับผม เลี้ยงในกระชังน้ำน้อยๆก็เลี้ยงได้ครับ กระชังตัวนี้นะครับ ตาห่างนะครับสามเซน สามถึงสี่เซนนะครับเนี่ย ขนาดความกว้างนะครับผมหกเมตรนะครับผม ซื้อมาเป็นม้วนนะครับ ใช้เป็นสิบปีแล้วนะผมกระชังนี้สามารถเลี้ยงกบและเลี้ยงปลาได้นะครับปลาหมอ ปลานิลกบก็เลี้ยงได้ปลาดุกก็เลี้ยงได้ครับผม ส่วนมากพี่น้องที่เลี้ยงในกระชังนะครับผมที่ผมไปดูมาก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับผม ช่วงแรกถ้าปลาเล็กก็ใช้เป็นตะข่าย เขียวนะครับผ้าเขียวครับเล็กๆก่อนครับอนุบาลไว้สักเดือนถึงสองเดือนแล้วเราค่อยมาใส่กระชังใหญ่ตัวนี้นะครับผมก็จะ ปลาจะไม่รอดนะครับผมขอบ ที่เย็บใช้ก็จะใช้เป็นเชือกนะครับผมแล้วก็ สลิงเลยครับผม ทนมากใช้มาเป็นสิบปีแล้วครับยังไม่มีผุไม่มีขาดเลยครับผม ถ้าอยู่ในร่มด้วยยิ่งอยู่ได้นานนะครับผม นี่ครับ เลี้ยงกบในกระชังน้ำน้อยๆ ก็เลี้ยงได้ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับนี่ครับดูครับ ถ้าตัวนี้ก็จะมีร่มจากร่มไม้นะครับผม ทางนู้นก็จะเลี้ยงเป็น ปลาหมอในกระชังนะครับผม กบตัวนี้นะครับผมอายุห้าเดือนนะครับผมนี่ครับ พามาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับอีก หนึ่งตัวอย่างการเลี้ยงกบในกระชัง ช่วงนี้ก็ใกล้จะหน้าฝนแล้วครับคอยดูแต่ฝนลงนะครับผมกบร้องระงมเลยนะครับผมนี่ครับเยอะมากครับขนาดนี้ครับ เลี้ยงขนาดนี้ก็ความกว้างนะครับ อยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่สามนะครับสามเมตรความยาวอยู่ที่ ความยาวอยู่ที่ ความยาวอยู่ที่ หกเมตรนะครับผมนี่ครับ กบโตดีครับผมปลาก็โตดีนะครับผมเพราะว่านี่ครับมันจะไม่มีเศษอาหารตกค้างอยู่นะครับผม แล้วก็คือน้ำจะไม่เสียนะครับจะไม่ตกตะกอนค้างอยู่กับกระชัง นะครับเขาจะรอดไปเลยนะครับผมเพราะว่ารูเขาห่างเขาใหญ่ถ้าเป็นกระชังเลี้ยงปลานะครับผมเขาก็จะใส่ผ้าเขียวตะข่ายเขียวนะครับผม นี่ครับดูครับกบกระโดดบุ๊บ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 โอ้โหเยอะมากครับ ดู ใส่ผ้าเขียวลงมานะครับผม ไม่ให้ไม่ให้อาอาหารลอยออกนะครับผม ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเซนนะครับที่กระชังที่แม่น้ำมูลเขาเลี้ยงกันนะครับผมกันอาหารออกครับ เวลาเลี้ยงในในแม่น้ำนะครับผม ไม่ให้อาหารไม่ให้ อาหารลอยไปที่อื่นนะครับแต่ตัวนี้ครับผม เลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงกบ กบในกระชังนะครับผม ประมาณนี้ครับพาทุกท่านมาดูครับผมวิธีการเลี้ยงกบ ตัวดีมากครับตัวไวมากครับ นั่นครับเห็นไหมครับขี่กันสามตัวครับผมนั่น กำลังถึงฤดูผสมพันธุ์ครับนี่ครับขี่กันสามตัวเลยนะครับผมกบ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม บอยพันธุ์ปลาสวัสดีครับ